ลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วอเตอร์ฟอร์ดนะครับสนามกอล์ฟวอเตอร์ฟอร์ดครับของจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเองครับพอดีมีแขก VIP มาแม่ใหญ่น้อยนะครับเขามาเที่ยวก็ ชีวิตคนบ้านนอกเขาก็เปิดห้องเปิดคลับเฮาส์ให้เลยนะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็ฝากติดตามชีวิตคนบ้านนอกเหมือนกันนะครับ ใจดีมากเลย ก็ งานที่แบบ adventure หน่อย ท้าทายทำอาหารแกโอเคครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ใครที่ติดตามลุงเด่นอยู่ครับ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ตอนนี้ผมมาหาคลับเฮาส์แหละอยู่ในสนามกอล์ฟของสนามกอล์ฟวอเตอร์ฟอร์ดครับสวยๆครับวิวสวยมากเลย แต่ว่ายังไม่เจอ <laughs> ยังไม่เจอคลับเฮาส์อยู่ตรงไหน แม่ใหญ่น้อยนะครับ ครับ กับคุณนนท์ฟูดอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปหาคลับเฮาส์ก่อนนะครับ ไปหากุญแจห้องครับ ครับผมมาดูโซนนี้ครับ สวยงามครับ มือโปรกอล์ฟเขาก็มาเล่นกันบ่อยนะครับแถวนี้นะครับเขาเรียกว่าสนามกอล์ฟวอเตอร์ฟอร์ดครับ ใครที่ชอบหรือว่าถ้ามาตีกอล์ฟก็มีคลับเฮาส์มีรีสอร์ทมีเขาเรียกว่า มีห้องให้พักครับ แต่ราคาก็สูงนิดนึง แต่ว่ามันก็คุ้มครับ ครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ครับผมก็มาถึงห้องพักที่ว่าชีวิตคนบ้านนอกเตรียมไว้ให้แม่ใหญ่น้อยแล้วนะครับ เป็นครับเป็นคอนโดเป็นหลังๆเลยครับ วิวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
ชีวิตคนบ้านนอก
ครับดูนะครับดูวิว
พามา
เดี๋ยวไปรีวิวในห้องนะครับโอ้โหตรงนะครับวิวสวย
หรูมาก
ครับ
มีจุลบรรยากาศ
เราเข้าไปดูข้างในนะครับ ครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะครับ
นอนนี่เลย มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะ
ดูข้างในนะครับ
มีตู้เซฟให้
ครับ เรามารีวิวห้องนอน
มีสองห้อง
มีสองห้องนอนนะครับสองห้องนอนสองห้องนอนกี่ห้องน้ำครับนี่
มีห้องน้ำสอง
สองห้องน้ำ
ห้องน้ำนะคะ
สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับเดี๋ยวหาเปิดไฟก่อน
สะอาด
เบเกอร์ครับเพราะเปิดไฟในห้องหมอออกนะ
ออกกาศก็ออกกาศ
ครับลืมขึ้นเบเกอร์ไหม ครับ นี่ครับ
นี่ห้องน้ำ
คืนละ 3,500นะครับ สองห้องนอนครับ ดูห้องน้ำเขานะครับ
สองห้องนอน
ก็โอเคหรูนะเนี่ย
ผมว่ากำลัง
แต่ว่า ครับ
เดินสวนกันเองนะคะเพราะตื่นเต้นอยู่
เดินสวนกันเองครับ เดี๋ยวไปดูวิวข้างนอกครับ
มีอะไรกระจองห้องนี้นะคะห้องนี้
รีวิวกำลังรีวิวห้อง
ครับ
มันได้เห็นวิวข้างนอกนะคะ
ครับ
ครับ
กระจองห้องนี้นะคะ
เรามาดูวิวข้างนอกครับ
ไม่อย่างน้อยกำลังรีวิว
<coughs> ความสวยมันครับโอ้โหเดินออกจากห้องมาครับ เป็นไงล่ะครับ โอ้โห สมราคามันอยู่ครับ เป็นหลังๆนะเป็นคอนโดนะครับ ดูวิวครับ ตอนเช้าๆเอาโต๊ะมานั่งนะครับ คอกาแฟก็จิบกาแฟไปนะครับ จิบกาแฟไปก็ ทำงานโอเคเลยครับ บรรยากาศมันใช่เลยครับ ตรงนี้ นะ
ดูวิว
สวย
เป็นอะไรที่อลังการมาก
เห็นภูเขา
ออกไปชมวิวได้ด้วย
สวยครับสวย ครับ สวยมากเลย
มีที่ตากผ้าให้ ห้องแล้วมีสามเตียง
ครับ ก็ต้องขอบคุณอภินันทนาการจากชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
คืนไม่ต้องกลัวนะคะ
จัดเต็มให้เป็นอย่างน้อยครับ
คืนท่านสวยมาก
เดี๋ยวก็ พอจากจบคลิปนี้ก็จะไปทำอาหารกันที่บ้านผมนะครับ
ไม่น่าจะคนของคนทำเขามา
ตอน กำลังจะเตรียมของกันนะครับเดี๋ยว
ไปบ้านทั่วลุงเด่นนะคะเพื่อจะไปทำกับข้าว
คอยติดตามดูนะครับว่า จะมีเมนูอะไรนะครับ กำลัง
ประชันกันนะจ๊ะ
ประชันกันแน่นอนครับ รอดูนะครับ
สำคัญคือกินน้ำก็เด้อค่ะไม่ต้องหิวน้ำนะคะ